ดูค่ะทุกคนตรงนี้เหลืองอร่ามสวยงามมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินป่าตามล่าหาเห็ดเหลืองอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ แล้ววันนี้ป้าอ้นก็หวังว่าเห็ดมันคงจะออกเยอะเนาะ นี่ค่ะทุกคนป้าอ้นอุตส่าห์ลงทุนซื้อตะกร้าใบใหม่ เพื่อตั้งใจมาหาเก็บเห็ดเก็บผักเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนไปช่วยป้าอ้นเดินหาเห็ดกันค่ะ เจอแล้วค่ะ อุ้ย ดูค่ะมันเพิ่งแต่จะออกตะมุตะมิก็เจอคุณทากเอาไปรับประทานแล้วนะคะ โอ้ยเนาะ ถ้าป้าอ้นไม่เก็บนะคะ ทากก็กินหมดอยู่ดีค่ะ ก็เก็บหาแต่ดอกสวยๆแล้วกันเนาะ โอ้เสียดายเสียดายต่อ ดูค่ะ ดอกนี้เหมือนจะใหญ่ แต่ว่าก็ไม่ทันทากแล้วนะคะ อีกสองดอกตรงนี้ค่ะ โอ้ย อันนี้มันเปราะค่ะ เพราะฝนตกเมื่อคืน โอ้ย เห็ดพิการต่อ ดูค่ะ อันนี้กลับมารอบหน้าก็ไม่มีเหลือแล้วนะคะ คุณทากกิน ก็เก็บไป เล็มๆเอาแล้วกันนะคะ เห็ดเหลืองหรือเห็ด kantareller ซื้อเขาก็แพงนะคะ ที่เมืองนอกเนี่ยค่ะ ป้าอ้นเข้าป่านี้ที่ไรแย่งทากทุกทีเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ขามันยังอวบค่ะ เดี๋ยวจมดอกเล็กๆไว้ให้มัน บานๆเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจมไว้ให้ทากหรือว่าจมไว้ให้ตัวเอง อุ้ยดูอันนี้ค่ะ โอ้ยเสียดายคุณทากหักอีกแล้ว ก่อนไปก็ขอตัดขาเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะขาอวบๆใหญ่ๆมาก เสียดายทากมันเร็วมากค่ะอืมบ่นอีกแล้วป้าอ้น บ่นทุกคลิปนะคะ เดี๋ยวตัดขาเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นหวังว่าจะมีสวยๆกว่านี้นะคะ ดอกนี้ยังเหลือให้เยอะหน่อยนะคะ แหว่งนิดเดียวค่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นค่ะ นี่อย่างสวย ดูค่ะเสียดายอันนี้ค่ะ แต่ยังเหลือขามันนะคะ ตรงนี้ยังสวยอยู่ค่ะ เก็บค่ะป้าอ้น พิการก็เอานะคะ ดูค่ะทุกคนตรงนี้เหลืองอร่ามสวยงามมากค่ะ เริ่มเก็บเลยแล้วกัน เอาดอกที่ กินได้อืม กินได้ทุกดอกค่ะเอาดอกที่พอกินแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ ตั้งใจเด็ด อีกสองดอก โอ้ยอันนี้เล็กเกินค่ะ โกยหาเผื่อมันหลบใต้ใบไม้ อันที่หลบใต้ใบไม้มันก็จะออกใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่ายังหาไม่เจอเลยค่ะอุ้ยอีกสองดอกตรงนี้เอาไปด้วยค่ะ นี่ อันที่หลบใต้ใบไม้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะแต่ขาอวบค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกที่หนึ่งนะคะป้าอ้นเห็นมันออกปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วมันก็ยังแคระแคระป้าอ้นเลยไม่ได้เก็บป้าอ้นก็เสี่ยงไว้กะว่าเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บอะไรนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บรอบหลัง แต่ทั้งปีนะคะป้าอ้นมาจอบดูมันก็ไม่โตให้ค่ะ สุกแล้วมันก็เริ่มเหี่ยว แล้วก็ <laughs> ย่อยสลายลงไปในดินนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าปีนี้มันจะโตไหมอ่ะ ไปไป มาถึงแล้วค่ะ ดูค่ะ โอ้ยนอกจากมันจะไม่โตแล้วนะคะ ดูค่ะน้อยๆไอ้อันที่โต นู่นค่ะ ถ้าก็ มาเอาไปรับประทานหมดแล้วนะคะ โอ้ยเสียดาย เดี๋ยวเราเดินจอบหาดูว่ามันจะได้สักดอกสองดอกไหมคะกลุ่มตรงนี้ โอ้ยเนาะนี่ค่ะ เอา ดอกสองดอก อย่างว่าแหละค่ะ <laughs> หนึ่งดอก สองดอกเอาไปสักสามแล้วกันค่ะป้าอ้นมีมดด้วย เเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อนะคะ ขอให้เจอนะคะ ป้าอ้นต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านด้วยนะคะที่มาชมคลิปป้าอ้นแล้วก็ต้องผิดหวังค่ะเพราะว่า วันนี้ไม่มาเลยค่ะป้าอ้นก็กะว่าจะฉลองตะกร้าใหม่เลยนะคะวันนี้โหเนี่ยตะกร้าป้าอ้นเพิ่งซื้อใหม่ๆมาจากร้านของเก่าเลยนะคะคือแบบว่าใหม่ป้าอ้นแต่เก่าเขาอะค่ะโอ้ยเนาะวันนี้เป็นยังมันคือบ่หมานเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ได้อิ่มหนึ่งพอดีค่ะเดี๋ยวไปผัดกับเนย แล้วก็กินกับขนมปังนะคะยามเช้าเป็นอาหารเช้า ป้าอ้นขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และคำแนะนำดีๆที่ให้ป้าอ้นนำไปปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีจ้า